นี่ครับวิธี ดึงล้อนำไม่ออกนะครับ ยันครับ เอา เริ่ม
ไอ้เจ้าของเบิ่งอยู่กับล้อนำแตกเด้อ
นี่ครับ รอยเจ้าของเดิมครับ ตีบี้นะครับ เอาไม่ออกครับ แต่เรามีตัวนี้ดัน พอสุด สุด สุด เดี๋ยว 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 ฟิตครับ ฟิตครับ ออกมาเรื่อยแล้วครับ นี่ครับ วิธีเอาออกนะครับ มันจะขยับมาทีละ 6 นิ้วของแม่แรงนะครับ นี่แม่แรงโยก ออกมาแล้วครับ สุดแม่แรงสุด แม่แรงสุด ไม่ต้องตอกนะครับ เบาแรงครับ ใช้หัวครับ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จะหลุดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ออกแล้วครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็รถจะจัดส่งอยู่แล้วครับ ล้อนำแตกครับ เลย พอมาอัดจาระบีดูว่า เอ๊ะ ล้อนำทำไมหลวมๆ ก็เลยเปลี่ยนล้อนำให้ใหม่แล้วครับ เปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วิธีเอาล้อนำออกครับ ง่ายๆ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ